行くぞ。
出番だよ。
めんどくさい。
สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันแล้วผม F P S หัวใจนั่งเล่น ในเกม The King of Fighters All Star อ่าครับผมก็ตี quest มาเรียบร้อยนะสำหรับ Maxima นะ BS อ่าฮะ อ่าก็วันนี้เราจะมาลองตี quest กันอีกทีเผื่อใครไม่ได้ไม่ได้ตัวละครนี้นะอ่าผมก็จะมาแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะสำหรับการตี quest ของไอ้เม็กซิม่านะ ผู้รุกรานแห่งภาพลวงเหรอ โอ้ยเท่ว่ะเท่ว่ะ มาไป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  อ่าครับมา แล้วก็มาเข้าเคลียร์กันเลยนะ ส่วนตัว ซีโร่ของเรานี้หรือไอรอนแมนพักซีโร่นะผมขอเว้นไว้ก่อน ไม่ไหวจะเคลียร์หนักมือเกินนะเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีค่อยเข้ามาดู มานี่หมื่นเก้าก่อนอันนี้ก็ เจ็ดหมื่นห้ามันจะเว้ย มันจะเยอะไปไหน อืม
やはり予想範囲内だ。
อ่า แปดหมื่น หนึ่งพันหนึ่งร้อยโอ้ยไอตรงนี้สีน้ำเงินนี่ผมขอติดไว้ก่อนนะ ผมยังเคลียร์ไม่ครบ quest นะแต่ว่าผมจะมาเล่นเคลียร์แม็กซิม่านะแบบว่าเอาเคตีนะแบบเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด <laughs> มาไป อ่าครับ ก่อนอื่นเลยก็แนะนำให้หาแบบว่าประเภทนะ ของสายโจมตีแต่ละสายนะก็คือให้มีป้องกัน balance และก็สายหมัดนะให้ครบไว้ในทีมนะส่วนจะเป็นใครก็ได้นะแต่แนะนำว่าค่าพลังต้องสูงพอตัวนะอืม ผมนี่ขนาดประมาณนี้ก็ยังตึงๆมือนะบอกตรง โอเคเดี๋ยวพาไปดูนะว่าเป็นยังไง มา โอโนกะเป็นลีกนะเออ leader เขาค่อนข้างจะดีนะ และอย่างแนะนำหา sup ที่ว่ายังไงอะ sup ผู้ช่วยที่เพิ่ม เอฟ พี ได้นะ มันจะช่วยเราได้เยอะเลย ไหนอยู่ไหน นี่ตีก่อนได้เปรียบ อืมมาใช้ก่อนเลย ต้องรีบนะ ไม่อย่างนั้นเจ็บตัวแน่ มาขอใช้สมาธิหน่อย นอนทำไม ง่วงเหรอไม่ใช่มาก มามามาจะใช้แล้วจะใช้ท่าแล้ว อาจจะแทกแล้วอืม เออถ้าใช้ท่าไม่ตายจังหวะนี้ได้ก็ดีนะ นี่ยังยังยังเพื่อเมื่อได้ ต้องการซุปเปอร์เมื่อดีนะ หลบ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 ไม่ทัน เออ อย่าไปยิงเสียงกับมันอย่าไปท้ากับมันไม่ไหวอะบอกตรง มันตี super armor แตกนะเออ อืม อ่า สงสัยผมไปตีเกาะก็แตกแล้วก็เลยว่า จะมีต่อเกาะอยู่อะ ที่ตรงมุมเนี้ยอืม ออร่าตรงไหนมุมออกมา อืมอีกที หมุนตัวไปเลย เนี่ย นอนไปนอนให้ตืบ เออ เอ้ย โยโย่ ช่วย เอฟ พี หน่อย เหลือเก้าแล้วไหม อันนี้นี่ตี เอฟ พี สาย balance เหรอ ไม่จะไม่จะไม่สายเขาตีไม่เข้านะเกาะเนี้ย เดี๋ยวมันเคก่อน
時間の無駄だ。
อ่า เอ้ยเออมีกี่มีกี่อันสองใช่ไหมเออมีสองอันจริงด้วย อ่ามา พอดีแตกเขาก็จะมึนนะตรงเนี้ย อืม อ่า โอเค มึนไหมพี่น้อง เปลี่ยนต่อหุ่นละกะ คือเด่นกว่า อืมอืม ห้าดาวไอ หลอดของ ถ้าไม่ตายจะขึ้นเร็วนะ อืม โอ้ย จะรอดไหมล่ะ อืม เอ้ยเอ้ยเกือบไปเย้ เย้ คิดมามั่งเปลี่ยนกันจะตายซะก่อน โอ้ยกันหลบได้ มา อะไรอีกอะไรอีก โอ้ นี่ใช่ตามมาตายเลยอือหือ
面白い。
สายหมัดดี
お別れの時間。
เนี่ยก็โดนเบอร์หมด ทำไมโล่เขา อือหือ เกือบตายเกือบตาย มา ตัดเวลาหน่อย มันสตันน้อยมากนะสตันเร็วมากเลยอะ มา
お別れの時間。
อืม มา กินไม่กินกินไม่กินโอ้เกาะอีกแล้วโอ้ย อือหือ ตึงมือเหลือเกินอ่ะ มา โอ้ยจับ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  มาเคมา เพื่อนรักหักเดียมโหดหน่อย เออจบสวยจบสวย <laughs> จบสวย เออ เอาโอ้ยตายเลยพอดี อ่าฮะ ภายในร้อยหกสิบวินาทีโอ้ยเป็นไปได้ โอ้ยโอ้ยเกือบจะ ขึ้นแรงนะขึ้นขึ้นแรงนะอ๋อ โอเค แรงก็จะขึ้นแล้ว ก็ประมาณนี้นะที่ผมตีให้ดูนะก็พยายาม ตีเฉียดมุมนะเฉียดขอบสนามอ่ะเราจะรู้ว่ามันจะมีเสาที่ว่า ป้องกัน เอฟ พี อยู่นะ อือฮึ Epic Quest Mission เหรออะไรสำเร็จแล้ว อ๋อได้ได้แล้วนี่ได้ได้สองใบแล้วนี่เออ โอเค ผมอยากได้โซเขาอ่ะไปอัพอัพดาวอ่ะเออตรงเนี้ย เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น โอเคแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าว่าจะทำค่าพลังให้สูงขึ้นใช่ไหมผมพามาตรงนี้เลยนะแป๊บหนึ่งครับ อ่าแนะนำให้หาหินนะเดี๋ยว แนะนำให้หาหินมาใส่นะเดี๋ยวผมหามาไปดูหินหน่อย อ่าหินพวกเนี้ยนี่ผมอัพยังไม่เต็มเลยนะค่าพลังก็สูสีขึ้นมาค่อนข้างสูงตั้งแปดหมื่นเลยนะ แต่ถ้าดีก็หาดาวทองมาใส่นะมันจะ work กว่าอืม แต่อย่างว่าสีทองมันยังไงอ่ะ อืม สีทองมัน มันค่อนข้างจะมี ไอ้ลูกเล่น ข้อจำกัดนู่นนั่นนี่เยอะแยะนะกฎเกณฑ์อ่ะเออ เนี่ยติดพิษสายโจมตีถ้าเป็นสีม่วงนี่ผมว้าวเลยนะ แต่มาเป็นสีทองเพื่อ เออสีน้ำมัน balance อีกมืดมิด โอ้ยเหนื่อยใจ ต้องรอตรงสายและรอตัวละครใหม่ๆอ่ะเพื่อนๆถึงจะ work นะ เออ อันนี้ก็ใส่โนกะสีแดงได้อืมสายสีสีแดงชุดว่ายน้ำ อ่ะฮะก็ประมาณนี้นะครับอืมผมพาไปดูหินพวกเนี้ย อ่าค่าพลัง เฉลี่ยก็แปดหมื่นสอง ลูกัสไม่ใช่ลูกัส อ่ะซีโร่ก็อืมแปดหมื่นหก ที่ผมอัพไม่เต็มนะถ้าอัพเต็มอาจจะเหลือประมาณใกล้ๆแสนมั้ยอืม ครับก็ขอจบ quest epic ของ Maxima กับ KSS นะ แล้วก็ Maxima BS นะอ่ะฮะแบบเพื่อนรักหักเกมโหดตีกันแบบว่าทะเลาะอะไรบางอย่างนั่นแหละเออแบบไม่ต้องลงต้องลงรอยอ่ะอืม ก็หวังว่าจะได้เทคนิคดีๆนะที่ผมมาทำให้ดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วกันนะผมอาจจะอ่างหางอ่างหายห่างหางอาจจะห่างหายไปบ้างนะบางครั้งบางคราวก็เหนื่อยๆนะแต่ไม่ท้อโอเคบอกว่าไม่ท้อ ครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย